นี่เป็นการโชว์ลีลาในการประกวดทำส้มตำลีลาบนเวทีกลางแจ้งมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งการประกวดส้มตำลีลาในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในงานครบรอบ 99 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งทีมที่โชว์ลีลาบนเวทีในขณะนี้ก็คือทีมส้มตำเด้งดึง ซึ่งสมาชิกในทีมแต่ละคนต่างก็โชว์ลีลาบนเวทีกันอย่างเต็มที่สวยงาม โดยเฉพาะการฟ้อนรำรวมถึงการเต้น ซึ่งสรีระของแต่ละคนเรียกได้ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการวาดลวดลายที่อ่อนช้อยสวยงาม และสนุกสนานไปตามจังหวะเสียงเพลงบนเวที โดยทีมส้มตำเด้งดึงนี้ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะใจกรรมการเทคะแนนให้ชนะการประกวดส้มตำลีลาคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้ให้เกียรติมอบทุนการศึกษา และถ้วยรางวัลให้แก่ทีมส้มตำเด้งดึง แชมป์การประกวดส้มตำลีลาในครั้งนี้อีกด้วยครับ
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99 5 ดาวจึงมั่นใจไม่มีใครกล้าประชัน ทั้งโสดใครฉันรู้ ทั้งน่าเอ็นดูน่ารักกัน ใครก็อยากเขารับประกันความพึงพอใจ คนสวยดูดี ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวาย ไม่ต้องเสียเซลฟ์เพราะคุณมันสวยเหลือเกิน ความสุขอะไรขนาดนี้
ได้รับโล่เกียรติยศนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โล่เกียรติยศพร้อมด้วยเงินรางวัล 5,000 บาท ขอเสียงปรบมือ